สำหรับคลิปนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันในส่วนของ Trust Wallet นะครับ ซึ่งมันเป็น Wallet ใช้สำหรับการเก็บเหรียญคริปโตนะครับ ก็ เผื่อบางคนต้องการใช้งานในส่วนของ Trust Wallet นะครับ ก็เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีการ ติดตั้งวิธีการใช้งานนะครับ ในตัวของแอปพลิเคชันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็มันใช้ในการเก็บเหรียญได้แบบเยอะมากๆนะครับ เนี่ยแล้วก็มันสามารถเก็บได้หลาย network นะครับ เก็บได้หลายเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Ethereum นะครับ พวกเอ่อ Binance Smart Chain นะครับ พวก เอ่อ chain ต่างๆนะครับ มันสามารถเก็บได้หลาย หลาย chain ด้วยกันนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ ตามขั้นตอนเลยนะครับ อ่าก็ทำการ เข้าไปในส่วนของ Play Store ก่อนได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งอันดับแรกนะครับ เปิด Play Store ขึ้นมาก่อนได้เลยนะครับ จากนั้นทำการค้นหาชื่อแอปด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องให้เรา ค้นหาตัวแอปพลิเคชันใช่ไหม แล้วก็ คลิกแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ Trust Wallet นะครับ ก็ให้เราพิมพ์พิมพ์ Trust ก็ได้นะ มันก็ขึ้นมาแบบนี้เลย ก็ทำการคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ กดติดตั้งได้เลย หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันของ Trust Wallet เสร็จเรียบร้อยทำการเปิดแอปขึ้นมาได้เลย หลังจากที่แอปพลิเคชันเปิดขึ้นมานะครับ ก็ทำการ create นะครับ หรือว่าการสร้าง wallet นะครับ ทำการคลิก ปุ่มตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการติ๊กถูกนะครับ ยอมรับกฎเงื่อนไขการให้บริการนะครับ ทำการติ๊กถูก แล้วก็ทำการคลิกปุ่มตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นทำการ สร้าง พินโค้ด นะครับ ใช้สำหรับการเข้าสู่เข้าสู่ระบบใน ในครั้งต่อไปนะครับ ก็ทำการ สร้าง พินโค้ด ได้เลย ก็จะมีหกหลักนะครับหกหลักด้วยกัน เราก็สามารถ ตั้งรหัสเองได้เลยนะครับ จากนั้นทำการ confirm อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือการ ยืนยันการตั้ง password นะครับ เมื่อถึงหน้านี้ก็ทำการ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดต่อไปได้เลย ก็คือการ backup ข้อมูลนะครับ ก็จะมีรหัสประมาณ สิบสอง คำด้วยกันนะครับ ก็ให้เรากด continue ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ จดข้อมูลตรงนี้นะครับ อันนี้คือมันสำคัญมากๆในส่วนของตัว ตัว seed นะครับ ตัว รหัส ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง คำด้วยกันนะครับ ก็ให้เราจดไว้ให้ดีๆนะครับ อย่าทำหายด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเรา เปลี่ยนมือถือใหม่นะครับ เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้แหละ เอาไว้กู้คืนนะครับ เอาไว้กู้พวก กระเป๋า wallet นะครับ ก็ทำการ เก็บ ข้อมูลตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ ก็กดสำเนาได้เลยนะครับ แล้วก็ เอาไปเก็บไว้ในพวก อาจจะเขียนจดไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะ หลังจากที่เราทำการ เก็บข้อมูลตรงนี้เสร็จนะครับทำการคลิกด้านล่างได้เลย แล้วก็ทำการ เรียงคำนะครับ ก็คือเขาจะให้เราเรียง คำพวกนี้นะครับ ก็คือคำที่หนึ่งเมื่อกี้มัน ขึ้นต้นด้วย คำชุดไหนนะครับ เราก็ใส่นะครับ เราก็ใส่ข้อมูลไปนะครับยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้นะครับ มันเริ่มต้นด้วยคำนี้ใช่ไหมเราก็คลิก แบบนี้เลยนะครับคำที่สองนะครับแล้วก็คลิก นะครับ ก็คือวิธีการ ตรวจสอบนะครับ ว่าอันไหนเป็นคำที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้เราไปดูเหมือน เราไปดูคำเมื่อกี้เลยที่เราเก็บเซฟเอาไว้นะครับ แล้วเราก็ใส่ตามได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการ ใส่ ข้อมูลเสร็จนะครับ ก็ทำการคลิกด้านล่างปุ่มนี้เลยนะครับ ก็คือดันนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำการ สร้าง Trust Wallet เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำการคลิกดันได้เลยนะครับ แล้วก็ เราต้องการให้ระบบมันแจ้งเตือนไหมนะครับ ก็อาจยังไม่ต้องเปิดก็ได้ คลิกกากบาทออกไปก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการ เปิดสร้างเหรียญนะครับ วิธีการ เอาเหรียญมาไว้ในส่วนของใน wallet นะครับ ซึ่งในตัวอย่างตอนนี้คือมีแค่สี่ สี่เหรียญใช่ไหมเราต้องการจะเพิ่มเหรียญเข้ามานะครับ อย่างเช่น ต้องการจะเพิ่มเหรียญ Dogecoin นะครับ เราต้องการจะเพิ่มเหรียญ Dogecoin เข้ามาใช่ไหม เราก็ไปในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยให้เราคลิกเข้าไป แล้วก็ search หาโทเค็นนะครับเราก็พิมพ์ เราต้องการจะเพิ่มเหรียญสกุลไหนนะเราก็พิมพ์ชื่อเหรียญนั้นๆนะครับ อย่างเช่นต้องการจะเพิ่มเหรียญ Dogecoin ใช่ไหม เราก็พิมพ์ Dogecoin นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ Dogecoin มันก็จะมีหลายชื่อหลายเหรียญด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลักนะ Dogecoin หรือว่า Doge นะครับ ก็วิธีการเปิดนะครับ เห็นตรงนี้ไหม มันก็จะมี ปุ่มนะครับ เอาไว้ให้เราคลิก เราก็แค่คลิกหนึ่งครั้งนะครับ นี่คือการเปิดนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับไปนะครับ เราก็จะเห็นเหรียญ Dogecoin เพิ่มมานะครับ ง่ายๆเลย ก็คือให้เราไปเพิ่มเหรียญตรงนี้เลยนะครับ วิธีการ รับส่งเหรียญนะครับ อย่างเช่นต้องการจะ ต้องการจะรับเหรียญ Dogecoin เข้ามาในกระเป๋าของ Trust Wallet ใช่ไหม สมมุติต้องการจะ รับเหรียญ Dogecoin ให้เราคลิก ในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่า Receipt นะครับ กดเข้าไป ตัวนี้จะเป็น address ของเหรียญ Dogecoin นะครับ ที่เราจะใช้ในการ รับเหรียญเข้ามานะครับ ก็ทำการคลิก คัดลอกสำเนาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในการ รับเหรียญนะครับ เวลาเราจะ ต้องการจะรับเหรียญเข้ามาในกระเป๋าของ Trust Wallet นะครับ ก็สามารถ รับเข้ามาได้นะครับ ส่วนวิธีการส่งเหรียญนะครับ วิธีการส่งเหรียญออกไปข้างนอกนะครับ หรือว่าจะส่งเหรียญออกจาก Trust Wallet ใช่ไหม เราก็จะใช้ปุ่มคำว่า Send นะครับ แล้วก็ใส่ address นะครับของเหรียญ Dogecoin ที่เราจะส่งไปนะครับ เราจะส่งไปที่ไหนนะครับ แล้วก็ ใส่ address ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ กรอกจำนวนเหรียญ Dogecoin นะครับ ต้องการจะ ส่งไปเท่าไหร่นะครับ เราก็พิมพ์ไปนะครับ แล้วก็คลิก continue ด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการ เช็คข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ว่าเราทำการ กรอกถูกต้องไหม ถ้ากรอกถูกต้องทำการ กดปุ่มด้านล่างเพื่อทำการส่งเหรียญนะครับ มาดูในส่วนของ เมนู ดี เอฟ อันนี้ก็จะเป็น option ใช้สำหรับการ search หาพวกเว็บไซต์พวกแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็คือ เราจะใช้ในส่วนของ ดี เอฟ ตรงนี้เลย แล้วก็พิมพ์ค้นหาด้านบนนะครับ เราต้องการจะ search หา เว็บไซต์ไหนนะเราก็พิมพ์ไปนะครับ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ลงไปนะครับ อ่าอย่างยกตัวอย่างนะครับ ต้องการจะ ค้นหาตัวเว็บไซต์ของ PancakeSwap ใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ pancakeswap dot finance ลงไปนะครับ มันก็จะเปิดในส่วนของ เอ่อเว็บไซต์ PancakeSwap ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เลย ด้านบนก็จะเป็นการ เปลี่ยน Network นะครับ เปลี่ยนเครือข่ายนะครับ ยกตัวอย่าง ตอนนี้มันเป็นเครือข่ายของ Ethereum นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ เราต้องการจะเปลี่ยนเป็น เครือข่ายของ Binance Smart Chain ใช่ไหมก็เลือก Smart Chain ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วน Setting ก็จะเป็น เอาไว้ใช้ในการ แก้ไขการตั้งค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่น เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ต้องการจะเปลี่ยน ชื่อกระเป๋านะครับ บางคน อยาก อยากตั้งชื่อ wallet เองนะครับ ก็สามารถไปแก้ไขตรงนี้ได้ setting แล้วก็คลิกในส่วนของ กระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็ทำการ เนี่ยนะครับ ตรงนี้ต้องการจะเปลี่ยนชื่อใช่ไหมเราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ อ่าแล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะเป็น วิธีการ สมัครใช้งานในส่วนของ Trust Wallet นะครับ ก็ถ้าเราต้องการจะใช้งานนะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ